กิเลนน้อยมาแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทอง
ของทัพจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย ปืนใหญ่ไม่จำกัด
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
สมบัติกิเลนน้อย
เจ้าก็เอาแต่รังแก
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้า
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
สุดยอดไปเลย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้าร้ายกาจมาก
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
จากชุดกระจาย
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เปลือกหอยไข่
เลน้อยมาแล้ว เงินทองไหลมา
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
วงล้อหมุน
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้าร้ายกาจมาก
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน สายฟ้าฟาด
เปลือกหอยไข่
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เงินทองไหลมา
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย
เปลือกหอยไข่มุก
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ <laughs> สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของ
ถ้วย
เจ้ามังกร
ข้า
สมบัติทอง
กินได้แต่หัวไม่เห็นหาง สหายอดทนไว้
ใครกล้ามาขวางข้า